สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องมิวทีนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำมาสคอตตัวเรานะคะ นั้นเราเข้าไปที่ ไอเขาเรียกอะไรนะ ไอที่แต่งมาสกันค่ะ เป็นผมก่อนแล้วกันนะคะ เป็นผมก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ส่วนสีผมก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ส่วนบนนะคะ ส่วนล่างก็จะเป็นสีนี้เลยค่ะ งั้นไปดูส่วนตากันค่ะ นี่ค่ะ ข้างบนนะก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นตาสีดำนะคะ ตรงแก้มก็จะมีรอยสักนะคะ แล้วก็ตรงเสื้อนะคะ จะเป็นนี้ค่ะ แล้วก็ตรงหางค่ะ ส่วนหางเราจะมีหูแหลมๆออกมานะคะ ก็มีเขาค่ะ จะเป็นสลับสีขาวกับสีดำนะคะ ก็มีปีกค่ะ ก็วันนี้ก็มาบอกแค่นี้นี่แหละค่ะ มาบอกตัวละครหรือว่ามาสคอตของเรานะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
Weed every day. Smoke weed every day.